6 จันทร์
สวัสดีครับ สวัสดีเช้าวันที่ 20 เดือนอะไร มีนา 66 นะครับ ก็จะพามาชมอีกสวนหนึ่งนะครับผมสวนพัชรินอินทผลัม
สวนพัชริ
อันนี้เป็นพันธุ์อะไรนะ
อัมเอสดาฮาน
อัมเอสดาฮานนะครับผมก็เป็นต้นเพาะเมล็ด ไม่ได้เอามาจากแลบไหนนะครับ เป็นต้นเพาะเมล็ดแล้วก็
ดกมาก16 จันทร์เลย
อันนี้ปลูกวันที่เท่าไหร่ครับ
วันที่เท่าไหร่วะ
ปี 2021 ใช่ไหม ประมาณ2 ปีครับผม ประมาณ 2
ไม่ใช่ยังไม่ถึงปี7 เดือน
อ๋อ ปี7 เดือนนะครับ อันนี้เป็นปี 7 เดือน
7 เดือนปี 7 เดือน
แล้วก็ทำการผสมเกสรเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
เดือนสิงหาแหละ
อันนี้ก็มันออกไม่พร้อมกัน แต่ก็เป็นต้นที่สมบูรณ์มากนะครับในการ
แต่ว่า
ต้นที่เพาะเมล็ดนะครับ
ต้นนี้หน่วยใหญ่กว่า
อัมเอสดาฮานนะครับ ต้นนี้
ต้นนี้จะ
เพาะเมล็ด
ลูกใหญ่กว่า
ไปดูอีก
นั่น
อันนี้ก็อัมเอสดาฮานนะครับผมก็อีก
เนี่ย จันกำลังโผล่อีกเนี่ย
อันนี้เป็นสายพันธุ์เพาะเมล็ดนะครับไม่ใช่
พ่อเมล็ด เนี่ยแต่ว่าลูกใหญ่ๆเนี่ยขนาดลูกเขาเนี่ยกำลังใหญ่เลยเนี่ยติดเนี่ย
เนื้อเยื่อ นี่ อ๋อ
เห็นไหม
อันนี้ผสมเกสรวันที่เท่าไหร่ครับเนี่ย
ผสมเกสรวันที่26 เดือน 2
26 เดือน
66
2นะครับ ก็ ถือว่าสมบูรณ์นะครับ 80 กว่าเปอร์เซ็นต์ขึ้นไปนะครับ การติดลูก
โอ้แตกอีกแล้วจันแตกอีกแล้ว
อัมเอสดาฮานนะครับ เป็นสายพันธุ์กินสดรสชาติ ก็ต้องมาลุ้นนะครับว่ารสชาติจะออกมาเป็นยังไงนะครับ
แต่ว่าที่ว่าหวาน
เพราะว่า มันไม่ใช่เนื้อเยื่อนะครับ ไม่ใช่เนื้อเยื่อจากแลบ
ถ้าเนื้อเยื่อก็มีบาฮีออกแล้ว10
เพราะว่าเขาไม่ได้รับประกัน
กว่าต้น อันนี้ปลูก
ก็ต้องมารอลุ้น หลายๆอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ผลหรือลูกมันเต็มที่มันจะออกมาเป็นสีอะไร แล้วก็รสชาติจะออกมาเป็นยังไง ก็ยังอีกหลายๆต้นนะครับ เพราะว่ายังเป็นปีแรกอยู่ที่ยังไม่ได้ แตกจันออกมา เพราะว่า
เสียดาย
มันออกมาไม่พร้อมกันนะ
อันนี้ก็เป็น
ก็ส่วนมากแล้วก็เป็นต้นเพาะเมล็ดนะครับ ที่จะออกจะโผล่ออกมาก่อน อันนี้ก็เป็นอะไรอัมเอสเหมือนกัน
อเมริกาหามีห้าต้น
อันนี้ก็อัมเอสดาฮาน
แต่แปลงนี้เป็นของ
ข้างบนนี้ก็จะเป็น
โคเนซี่ของแบบอิหร่าน โคเน
UAE ใช่ไหม
ไม่ใช่แบบอิหร่านแล้วก็บาฮีเหลือง ของ UAE กับ CD
อันนี้ของ UAE นะครับ ของแบบ UAE อันนี้โคเนซี่ บาฮีโซนไหนบาฮีโซนไหน
บาฮี เหลือง นี่ บาฮีเหลืองจะออกอยู่10 กว่าต้น10 กว่าต้นบาฮีเหลืองออก10 กว่าต้น
มันก็จะทยอยนะครับ มันไม่ใช่ว่าออกพร้อมกันนะครับ เพราะว่า แต่ละต้นในการ ผสมปุ๋ยอะไรต่างๆนานาในการให้น้ำมันอาจจะไม่สมดุลกันเท่าไหร่นะฮะมันก็ต้อง
อัน
มา
นี้คือ
ดูนะครับ ว่าต้นไหนสมบูรณ์ไม่สมบูรณ์
โอ้โห
ต้นนี้ก็
ยาวมาก
สมบูรณ์นะครับ เป็นต้นที่ใหญ่นะฮะต้นที่ใหญ่มาก
ผสมวันที่5เดือน3เนี่ย
นี่ครับก็จะติดป้ายไว้แบบนี้นะครับผม เพื่อกันลืมกันหลงนะ
อันนี้ก็ติดมั่งไม่ติดมั่ง
นี่อะไร
สบาฮี
บาฮีเหลืองนะครับ
บาฮีเลย
บาฮี
บาฮี
โอ้ ก็ไม่น่าเชื่อนะครับว่าขนาดต้นไซส์ขนาดนี้ คืออายุแค่ปี เศษๆนะครับ ปี7 เดือน
อันนั้นออกหลายจันอยู่นะ
เห็นบ่
อันนี้โคเนซี่ ออกจันหนึ่ง
เอามาดูโคเนซี่ก่อนนะครับ เมื่อกี้ก็ไปดูอาร์มเอสดาฮานแล้ว
โคเนซี่
อันนี้เป็นโคเนซี่กินสดนะครับ
โคเนซี่ติดนะนี่ติด
อันนี้ของแลบอะไรครับเนี่ย
อันนี้อิหร่าน
อันนี้ของอิหร่านนะครับ
โคเนซี่สวย
โอ้โห
ลูกใหญ่
ก็จะได้ชิม
พวกนี้ก็ติดมาหมดแล้วไปหา หอม
หลายสายพันธุ์นะปีนี้ก็ประมาณเดือน มิถุนาครับมิถุนากรกฎาเขาน่า
เนี่ยอันนี้ออกสี่จันไป
จะสุกให้เราได้ชิมนะ
มัน ออกมันโผล่มันงอก
ตัวนี้ก็สวยครับ ตัวนี้ก็สมบูรณ์
ต้นใหญ่
ตัวนี้ก็ผสมเมื่อวันที่6เดือน3
ไปหาต้นหอม เอาไปโลดนี่แหละ
นี่ก็สมบูรณ์นะครับเป็นต้นที่สมบูรณ์ต้นหนึ่ง
แถวนี้ละออกขึ้น
ก็สิ่งที่เราควรระมัดระวังก็คือด้วงนะครับ ด้วงของชาวสวนอินทผลัมมันคือด้วงนะครับ ด้วงอย่างเดียวเลยศัตรูพืชที่อันตราย จานนี้ก็แปลกดีนะครับ ก็ต้องขอฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับชาวสวนอินทผลัม ทุกๆท่านนะครับ ก็หมั่นดูหมั่นตรวจนะครับว่า มีอะไรเข้ามากัดแทะลำต้น หรือว่ารบกวน ต้นของเราหรือเปล่านะครับ ก็ต้องคอยหมั่นดูนะครับผม วันนี้ก็ขอจบการ รีวิวนะครับ สวน พัชรินทร์อินทผลัมนะครับ อยู่ที่ตำบลวังประจบอำเภอเมืองจังหวัดตากนะครับผมหมู่ 11 นะ ก็สนใจก็ เข้ามา เยี่ยมมาชมสวนกันได้นะครับ โอเคครับผม ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ